Art. Art. I love art. Music.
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 We love music.
We love music.
Now I'm going to make things a little bit harder.
สวัสดีครับ วันนี้ครูไก่ จะพานักเรียนทุกคนไปเรียนวิชา ดนตรีศิลปะ เรื่องเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรี นักเรียนชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 5 ครูผู้สอนครูโยวลิสาเลิศสิริ และครูไก่อดิศักดิ์ประกอบธรรมครับ ก่อนที่จะไปเรียนนะครับ ครูไก่ จะให้นักเรียนฟังเพลงกันก่อนนะครับ ลองฟังเพลงดูนะครับ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาร้องเพลงเกี่ยวกับโน้ตดนตรี และสัญลักษณ์ทางดนตรีไทย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เพลงโน้ตนั้นมีทั้งหมด7เสียง โน้ตไทยมีเพียง7เสียงเท่านั้น เริ่มต้นจากโดเรมีฟาโซลาทีก็เคยได้ยินกัน แต่ละตัวนั้นแปลว่าเสียงในอักษรย่อเสียงใดในเสียงโน้ตไทยดังนี้ ไม่มากมายจะบอกให้ช้าช้าโดเรมีฟา โซลาทีดอเด็กคือเสียงโด เรเรือย่อมาจากเสียงเร มอมาคือเสียงมีฟอฟันเสียงนั้นฟ้าซอโซโอเสียงซอนลอลิงสันจินดา คือเสียงลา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 นั้นสิ ทอทหารลอดีย่อมาจากเสียงทีก็มีเท่านี้แค่นั้น มารู้จักกันโน้ตเพลงไทย เฮ้ข้อทางฮิตที่ขู่พวกเราอยากรู้เส้นต้องมีจุด มีจุดอยู่ด้านบนบางหรือมีจุดหลังนี่ไม่เข้าใจ ต้องมีจุดไปทำไรให้ครูอธิบายโน่จะได้ชัดเจนนะครูฮ่า มีจุดอยู่ด้านบน อย่าเพิ่งสนเดี๋ยวครูจะบอกไว้ จุดบนมีความหมายจะอยู่บนตัวใดจงจำไว้ว่าเสียงสูง ให้เกาหัวทำไร จุดอยู่ใต้อย่าได้ลืมจำ นั่นแปลว่าเสียงต่ำเท่านี้ที่ควรจำไม่เห็นยากตรงไหน อยากรู้เรื่องดนตรี ฟังทางนี้สิครูจะบอกไว้ หากได้รู้จักเพลงไทยรับรองว่าต้องถูกใจแล้วเธอจะเชื่อครูไหม ต้องกดไลค์รัวรัว
จบไปแล้วนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นเพลงเกี่ยวกับสัญลักษณ์และเครื่องหมายทางดนตรีไทยนะครับ วันนี้นะครับครูไก่จะมาสอนเรื่องสัญลักษณ์และเครื่องหมายของดนตรีไทยกันนะครับ ไปเลยครับผม โน้ตเพลงไทยนะครับ โน้ตเพลงไทยมีหลายลักษณะ ทั้งที่ใช้ตัวเลขแทนเสียง และใช้ตัวอักษรไทยแทนเสียง ในปัจจุบันนะครับ นิยมใช้ตัวอักษรแทนเสียง เสียงของดนตรีไทยมีทั้งหมด 7 เสียง แต่ละช่วงเสียงห่างกัน 1 เสียงเต็ม เท่ากันทุกเสียงนะครับ ตัวอักษรที่ใช้แทนเสียงตัวโน้ตของไทยนะครับ ก็จะมี ตัวอักษรแทนเสียงดนตรีไทยนะครับ มี 7 เสียงนะครับ ได้แก่ ดอเด็กนะครับ เท่ากับเสียงโด รอเรือ เท่ากับเสียงเร มอม้า เท่ากับเสียงมี ฟอฟัน เท่ากับเสียงฟานะครับ ซอโซ่ เท่ากับเสียงซอน ลอลิงนะครับ เท่ากับเสียงลานะครับ และทอทหาร เท่ากับเสียงทีนะครับ ต่อไปนะครับ รูปแบบการบันทึกโน้ตเพลงไทยนะครับ การบันทึกโน้ตเพลงไทยโดยทั่วไปนะครับ บรรทัดหนึ่งนะครับ จะแบ่งเป็น 8 ห้องเท่าๆกันดังนี้นะครับ จะเป็นห้อง1ห้อง1นะครับ ห้อง2 ห้อง3 ห้อง4 ห้อง5 ห้อง6 ห้อง7 ห้อง8นะครับ โดยจะแบ่งห้องให้เท่าๆกันนะครับ ดนตรีไทยนะครับ สัญลักษณ์ที่ใช้แทนระดับความสูง ความต่ำของเสียงนะครับ ถูกกำหนดโดยตัวอักษรจำนวน 7 ตัวนะครับ สัญลักษณ์การแทนเสียงสูงต่ำนะครับ โดยมีจุดข้างล่างตัวอักษรเป็นเสียงต่ำ ส่วนมีจุดข้างบนตัวอักษรเป็นเสียงสูงนะครับ ตัวอย่างเช่นนี้นะครับ ถ้าดอเด็กมีจุดข้างล่าง รอเรือมีจุดข้างล่าง มอม้ามีจุดข้างล่าง ฟอฟันมีจุดข้างล่าง ซอโซ่มีจุดข้างล่าง ลอลิงมีจุดข้างล่าง หรือไม่จะเป็นทอทหารมีจุดข้างล่างนะครับ ก็ถ้าเกิดโน้ตมีจุดข้างล่างจะกลายเป็นเสียงต่ำนะครับ หรือถ้าเกิดว่าจุดเหล่านี้นะครับ มีอยู่บนอักษรนะครับ ที่ใช้แทนเสียงดนตรีนะครับ ก็จะกลายเป็นเสียงสูงนะครับ ต่อไปนะครับ ในแต่ละห้องเพลงนะครับ จะประกอบไปด้วยตัวอักษรที่ใช้แทนเสียงตัวโน้ต 4 ตัวนะครับ เสียงตัวโน้ตนะครับ มีทั้งสั้นและยาว ในการบันทึกโน้ตเสียงยาวนะครับ จะใช้สัญลักษณ์ขีดนะครับ ขีดกลางนะครับ แทนความยาวของจังหวะ มีค่าเท่ากับความยาวของโน้ต 1 ตัวนะครับ ถ้ายาวมากนะครับ ก็ให้เพิ่มจำนวนสัญลักษณ์ตามขนาดความยาวของจังหวะนั้นนะครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับความยาวของตัวโน้ตแต่ละตัวนะครับ ว่าต้องการให้มีความยาวมากน้อยเพียงใดนะครับ ตัวอย่างนะครับ อันนี้จะเป็นโน้ตทั่วไปนะครับ ที่มีความยาวของจังหวะเท่าๆกันนะครับ ในแต่ละห้องเพลงนะครับ ก็จะมีตัวโน้ตครบทั้ง 4 ตัว 8 ห้องนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นโน้ตที่มีความยาวเท่ากับโน้ต 2 ตัวนะครับ เห็นขีด 2 ขีดไหมครับ ขีด 2 ขีดนั้นนะครับ ก็คือแทนความยาวของเสียงนั้นนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปจะเป็นโน้ตที่มีเสียงยาวและเสียงสั้นปนกันนะครับ ดังภาพที่เห็นนี้นะครับ ถ้าขีดเดียวก็เท่ากับ 1 ตัวนะครับ 2 ขีดเท่ากับ 2 ตัวนะครับ ถ้า 3 ขีดเท่ากับ 3 ตัวนะครับ หรือถ้ามี 4 ขีดเท่ากับ 1 จังหวะนะครับ ต่อไปนะครับ อ่านโน้ตเพลงไทยกันนะครับ นักเรียน เดี๋ยวครูนะครับจะร้องเพลงลอยกระทงให้ฟังนะครับ ท่อนหนึ่งหนึ่งรอบนะครับ แล้วเดี๋ยวลองให้นักเรียนลองอ่านโน้ตกันนะครับ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง นี่ครับ เดี๋ยวครูนะครับจะให้นักเรียนลองอ่านโน้ตกันนะครับ ครูให้เวลา 20 วินาทีนะครับ ครบแล้วครับ 20 วินาทีนะครับ เฉลยนะครับ โน้ตเพลงลอยกระทงนะครับ ถ้าจะอ่านนะครับ อ่านว่า ซอนซอนมีซอนลาโด เลโดลาซอนซอนมีซอนลาโด ลาโด ซอนลาโดเลโดลาซอนซอน ได้ไหมครับ เดี๋ยวครูจะท่องให้ฟังอีกสักรอบนะครับ ซอนซอนมีซอนลาโด เลโดลาซอนซอนมีซอนลาโด ลาโดซอนลาโดเลโดลาซอนซอน เข้าใจไหมครับนักเรียน ต่อไปนะครับ ต่อไปจะเป็นสัญลักษณ์และเครื่องหมายดนตรีสากลนะครับ เครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีสากลนะครับที่ประดิษฐ์ขึ้นเพื่อใช้ในการบันทึกบทเพลงต่างๆมิให้สูญหายและเป็นที่ยอมรับนะครับกันในระดับสากลนะครับมีดังนี้นะครับ อย่างแรกนะครับก็คือ เห็นรูปภาพนะครับแล้วนักเรียนคิดว่าคือตัวอะไรครับ เฉลยนะครับ สัญลักษณ์นี้นะครับเรียกว่าโน้ตตัวกลมนะครับมีค่าเท่ากับ4จังหวะตัวโน้ตนะครับมีเพียงหัวโน้ตสีขาวเท่านั้นนะครับ อันนี้นักเรียนคิดว่าคือโน้ตตัวอะไรครับ เฉลยนะครับ โน้ตตัวนี้นะครับเรียกว่าโน้ตตัวขาวมีค่า2จังหวะตัวโน้ตนะครับจะประกอบไปด้วยหัวโน้ตสีขาวและก้านโน้ตนะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็น นักเรียนคิดว่าโน้ตตัวนี้เรียกว่าโน้ตอะไรครับ โน้ตตัวนี้นะครับเรียกว่า โน้ตตัวดำมีค่า1จังหวะนะครับตัวโน้ตประกอบไปด้วย หัวโน้ตสีดำและก้านโน้ตนะครับ อันนี้นะครับนักเรียนคิดว่าเป็นโน้ตอะไรครับ เฉลยนะครับโน้ตตัวนี้นะครับเรียกว่าโน้ตเขบ็ต1ชั้นนะครับมีค่า1/2จังหวะนะครับหรือเท่ากับครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวดำนะครับเมื่อรวมกัน2ตัวจะเท่ากับ1จังหวะนะครับ ตัวโน้ตประกอบไปด้วยหัวโน้ตสีดำก้านโน้ตและหางโน้ต1เส้นนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้เรียกว่าโน้ตอะไรครับผม โน้ตตัวนี้นะครับ เรียกว่าโน้ตเขบ็ต2ชั้นนะครับ มีค่าเท่ากับ1/4จังหวะ หรือเท่ากับครึ่งหนึ่งของโน้ตเขบ็ต1ชั้นนั่นเอง เมื่อรวมกัน4ตัวนะครับ จะเท่ากับ1จังหวะนะครับ ตัวโน้ตประกอบด้วยหัวโน้ตสีดำ ก้านโน้ตและหางโน้ต2เส้นนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นบรรทัด5เส้นนะครับ บรรทัด5เส้น เป็นสัญลักษณ์ทางดนตรีที่ผู้เรียนดนตรีสากลนะครับ ควรทราบต่อจากตัวโน้ตและเป็นสิ่งที่แสดงว่าตัวโน้ตที่บันทึกลงในบรรทัด5เส้น มีระดับเสียงสูงหรือต่ำกว่าตัวโน้ตอื่นๆนะครับ ลักษณะของบรรทัด5เส้นนะครับ หรือเส้นบันทึกโน้ต เป็นเส้นตรงแนวนอน5เส้นนะครับ มีขนาด เท่าๆกันและห่างเท่าๆกันนะครับ นอกจากนะครับบรรทัด5เส้น ซึ่งใช้เป็นหลักในการบันทึกตัวโน้ตแล้วนะครับ ยังมีเส้นที่ใช้ขีดใต้บรรทัด5เส้น หรือเหนือกว่าบรรทัด5เส้นนะครับ เป็นเส้นสั้นๆที่ใช้ขีดเฉพาะตัวโน้ตที่มีระดับเสียงต่ำกว่า หรือมีระดับเสียงสูงกว่านะครับ เส้นที่ปรากฏในบรรทัด5เส้น เรียกเส้นสั้นๆนี้นะครับ เรียกว่าเส้นน้อยนะครับ นี่ครับ เรียกว่าเส้นน้อยนะครับ ต่อไปนะครับ ระดับเสียงโน้ตสากลมี7เสียงดังนี้นะครับ ตัว C นะครับ เท่ากับเสียงโดนะครับ ตัว D เท่ากับเสียงเร E เท่ากับเสียงมี F เท่ากับเสียงฟา G เท่ากับเสียงซอน A เท่ากับเสียงลา และ B เท่ากับเสียงทีนะครับ ต่อไปนะครับ กุญแจซอนนะครับ หรือเรียกว่ากุญแจ G นะครับ คือกุญแจที่กำหนดให้โน้ตซอนนะครับ หรือตัว G นะครับ อยู่บรรทัดเส้นที่2 กุญแจชนิดนี้นะครับ นิยมในกลุ่มนักดนตรี นักร้องใช้กับเครื่องดนตรีที่นิยมนะครับ ทั่วไปเช่น กีตาร์ ไวโอลิน ทรัมเป็ต นะครับ ต่อไปนะครับ การเรียกชื่อโน้ตนะครับ ในกุญแจเมื่อใช้กุญแจซอน เรียงลำดับ จากตัวโดดังนี้นะครับ ก็จะเป็นโด เร มี ฟา ซอน ลา ที โด นะครับ นักเรียนเข้าใจไหมครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็จบบทเรียนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ